One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับตอนนี้เราอยู่บนรถสองแถวนะครับ ก็จะลงไปที่หาดสามพันโบก ครับ มืดหน่อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ10 นาที นะครับก็จะเป็นโขดหินนะครับ หรือว่าใครจะเดินมาก็ได้นะครับแต่ว่าไกลอยู่ 2-3 โล บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ทรายนะ ทางแบบนี้นะครับทางมันจะเป็นทราย เปียกๆ ก็จะถึงแล้วนะครับจุดที่ เขาจะจอดรถนะครับแล้วก็เราต้องเดินต่อขึ้นไปอีกนะ ลงนี่เลยนะครับ อ้าวลงนี่ครับ ครับ จ่ายเงินก่อนหรือว่า พี่ต้องจ่ายเงินก่อนหรือว่า ขากลับนะครับ กำหนดเวลาไหมพี่ อ๋อครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว สามพันโบกนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ ด้านบนแล้วก็ จะไปดูตามจุดนะครับ จุดต่างๆที่มีรูปหิน เป็นรูป นั่นรูปนี่นะครับ ผมก็ เพิ่งเคยมานะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับ เมื่อกี้เห็นก็จะมีรูปมิกกี้เมาส์นะครับ ก็จะชัดสุดนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันนะครับเนี่ย ภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ให้พก หมวกพกแว่นนะครับ พกร่มได้นะครับ กันร้อนครับ เนี่ยทางเดินก็จะเป็นทราย นะครับ เป็นทรายสลับหินนะครับ
ยันอะไรพระอาทิตย์ส่องแสงจ้า
นี่ครับโอ้โห ครับ Amazing มากครับ นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินเดินกันนะครับ วันนี้เยอะคนเยอะนะครับ นี่ฮะมันจะเป็น คือสามพันโบกน่าจะ คำว่าโบกน่าจะมา จากนะครับหลุมหลุมบ่อบ่อนะครับ ภาษาอีสานนะครับเนี่ยเป็นหลุม นะครับ เป็นหลุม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 อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย นะครับเนี่ยสวยมากครับเนี่ย
รอเพื่อนเพื่อนรอก่อนอยู่ข้างหลังยังเยอะ
โอ้สวยครับ ทางเดินเราไม่เดินนะครับ นี่ครับเป็นหลุมมีน้ำนะฮะ โอ้นี่ก็หลุมนึงครับ โอ้โหสวยมากครับวิว นี่ครับมุมสูงเลยฮะ ริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ฮะ สวยเลยครับสวยเลย นี่ครับมันก็จะเป็นหลุมๆเนี่ยฮะ โบกโบกโบกครับ ครับ ก็นี่ครับ แปลกตาดีครับผม นี่ขอนไม้น่าจะลอยมาช่วงน้ำเยอะนะฮะ โอ้ย สระน้ำมรกตครับ เขียวสวยเลยครับเนี่ย ท่านผู้ชม
ว่ามีสระน้ำมีเอาชุดว่ายน้ำมาเล่น
โอ้น่าโดดน้ำเล่นมากครับ ไม่รู้ลึกหรือเปล่านะครับ ใช้กระโดดปึ๊บ น้ำดูดออกไปนู่นแม่น้ำโขง งานเข้าเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ที่นี่อันซีนที่สุดก็คือหลุม โบกไอ้เนี่ยหลุมโบกโบกเป็นรูปมิกกี้เมาส์ครับ หาก่อนครับ เราไม่มีไกด์ครับ ไม่รู้ว่าเอาร่มปิดไว้ป่ะ นี่ครับเพื่อนๆเจอแล้วครับ รูป มิกกี้เมาส์นะครับ ดูให้มันเป็นมิกกี้เมาส์ครับ ใช่ครับ เหมือนนะครับมุมนี้จะเหมือนหน่อยครับ นี่มุมนี้สวยเลย นี่ครับท่านผู้ชมเจอแล้ว ไม่รู้หัวสิงหรือหัวหมา <laughs> ผมว่าเหมือนหมามากกว่า <laughs> นี่ครับรูปหัว ไม่รู้ว่าสิงหรือสุนัขก็ไม่รู้นะครับ ผมมองดูเป็นสุนัขมากกว่านะครับ ไอ้พันธุ์ที่หน้าย่นๆหูตกๆอะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไร นะฮะ ถ้าเพื่อนๆนะฮะ เห็นเป็นรูปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ จะแชร์ประสบการณ์กัน อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำนะฮะ จะเป็นช่องใหญ่เลยหิน บรรยากาศ ด้านบนหัวสิงนะครับ นี่ฮะ ก็สูงนะครับสูง แต่กล้องก็กลัวนั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ต้อง อันนี้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวซูมให้ก่อน เหมือนรองเท้าบูทนะครับรองเท้าบูท นะครับ เห็นไหม ก็วิวโอ้โห360อะครับมันเป็นโขดหินกลางแม่น้ำโขงเลยนะครับ นะฮะแม่น้ำโขงก็กั้นแดนนะครับไทยกับลาวฮะ บนสามพันโบกนะครับ อันนี้ก็คือสุดตรงหินที่เราสามารถเดินได้นะครับ ลมแรงนิดนึงนะครับ นี่ครับน้ำใสนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ก็เดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นหลุมเลยครับด้านล่างมีรูเลยนะครับ อันนี้ผมว่าน่ากลัวมากครับช่วงน้ำมามันจะดูดนะครับ เหมือนมันดูดเราลงหายออกไปอีกที่เลยนะฮะ น่ากลัว นะครับ ก็จะมีเนี่ยร้าน ขายพวกน้ำดื่มนะครับ ถ้าใครไม่ได้พกมาจากด้านบนก็มาอุดหนุนได้นะครับ นี่มีมะพร้าว ครับท่านผู้ชมครับก็ สามพันโบกนะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วฮะ ลมแรงมากครับ ร้อนด้วยนะครับแต่ว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวแบบท่องเที่ยวนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ เราก็จะพยายามนะครับนำเสนอ คลิป นะครับท่องเที่ยวดีๆนะครับสถานที่ต่างๆ เท่าที่จะทำได้นะครับ ก็สุดความสามารถนะครับทำเต็มที่เลย โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ